สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับตามที่ผมบอกเพื่อนๆไปเลยนะครับว่า Bitcoin จะมีการตก Bitcoin ได้มีการตกลงมาก็จริงนะครับเพียงแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่ามันยังตกหนักไม่พอ ถ้าเกิดเรามาดูทรง Bitcoin เนี่ยนะครับผมต้องบอกว่า pattern ที่ผมเคยให้เพื่อนๆดูไปเนี่ยคือ ascending broadening wedge จากเมื่อวานนะครับราคา Bitcoin ได้มีการตกลงมาจาก สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อย แปดร้อย เนี่ยนะครับตกลงมาที่ประมาณ สี่หมื่นหกร้อย ถูกไหมครับทีนี้ถ้าเกิดเรามาดูจากรูปเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นได้เลยว่าทรงของ Bitcoin เนี่ยคล้ายๆกับในรูปที่ผมให้เพื่อนๆดูเลยถูกไหมครับเป็นทรงที่ค่อนข้างถูกต้องตามตำราเลยนะถ้าเกิดถูกต้องตามตำราแบบนี้นะครับก็มีโอกาสที่ Bitcoin จะตกลงไปได้อีกเพียงแต่ว่าผมมีอีกสองเหตุผลมาประกอบว่าทำไม Bitcoin เนี่ยถึงยังตกลงไปได้อีกอย่างแรกนะครับเราจะมาดูกันที่ อาร์ เอส ไอ ก่อนเพื่อนๆจำได้ไหมครับในคลิปก่อนๆที่ผมเคยบอกนะสำหรับใครที่จำไม่ได้นะครับผมจะขอทวนให้ฟังอีกรอบนะครับผมเคยบอกไปในคลิปก่อนๆแล้วนะครับว่า Bitcoin เนี่ย อาร์ เอส ไอ ของมันเนี่ยได้มีการขึ้นมาชนแนวต้านนะครับซึ่งเป็นแนวต้านที่ส่วนมากนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ Bitcoin เข้าสู่เฟสสองเมื่อมันมาชนเส้นสีแดงตรงนี้มันมักจะหักลงนะครับผมจะขอยกตัวอย่างปี สองพันสิบห้า ปี สองพันสิบหก ตอนที่ Bitcoin เนี่ยได้เข้าสู่เฟสแรกเห็นไหมครับเราเนี่ยอยู่ใน trend bull run ก็จริงนะครับแต่เฟสสองเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับพอเปลี่ยนจากเฟสแรกไปเฟสสองแล้วเนี่ยราคา Bitcoin ขึ้นก็จริงนะแต่พอ อาร์ เอส ไอ นะครับขึ้นมาชนเส้นสีแดงตรงนี้ซึ่งส่วนมากเป็นจุดที่เฟสสองของ Bitcoin เนี่ยมักจะขึ้นมาชนแล้วผ่านไปไม่ได้นะครับในรอบแรกพอขึ้นมาชนหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับเกิดการตกลงไปต่อนะครับซึ่งราคาที่มันมักจะตกลงไปนะครับจะตกไปอยู่ที่ high ของเฟสแรกนั่นก็คือเฟสนี้นั่นเองทีนี้ถ้าเกิดว่ามาดูปัจจุบันเนี่ยผมต้องบอกว่า มันเป็นไปตามที่ผมบอกไปเลยนะครับ อาร์ เอส ไอ มีการตกลงมานะครับผ่านไปไม่ได้ราคา Bitcoin มีการตกลงมาผ่านไปไม่ได้แต่ยังไงก็ตามผมบอกเพื่อนๆเสมอว่ามันยังตกหนักไม่พอนะครับถ้าเกิดจะให้สวยนะครับอย่างน้อยเนี่ยมันต้องตกลงมาชนเส้นสีขาวหรือถ้าจะให้ดีนะครับต้องตกลงมาชนเส้นสีเขียวข้างล่างตรงนี้ถามว่าทำไมนะครับผมต้องบอกว่าสองเส้นเนี่ยถ้าเกิด อาร์ เอส ไอ ของ Bitcoin มีการตกลงมาชนมันจะถือว่าเป็นการทำฐานที่มั่นคงแล้วส่งผลให้ราคา Bitcoin พุ่งขึ้นต่อไปได้แรงกว่าเดิมนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ตกลงมาชนเนี่ยแล้วมันขึ้นไปเลยผมก็ต้องบอกว่ามันจะขึ้นได้ไม่แรงนะครับในความคิดเห็นของผมซึ่งไงก็ตามนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลองนำที่ผมวิเคราะห์เนี่ยนะครับไปปรับใช้กับกลยุทธ์ของตัวเองดู ทีนี้นะครับอีกหนึ่งสัญญาณที่ผมบอกว่า Bitcoin เนี่ยยังตกลงได้ต่อเนี่ย คือ Stochastic อาร์ เอส ไอ นะครับ ต้องบอกว่ามันยังทำทรงตัดลงไปเรื่อยๆนะครับคือมันตกมาจากข้างบนแล้วเนี่ยทะลุเส้นปะข้างบนลงมาแล้วเนี่ยมันเป็นการบ่งบอกมาแล้วนะครับว่ามันไม่ได้อยู่ในเทรนที่พร้อมจะขึ้นไปต่อณเวลานี้ยังไงก็ตามเนี่ยมันต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งแล้วถามว่าการที่มันตกลงมาตรงนี้เนี่ยมันสามารถตกลงไปได้ถึงขนาดไหนนะครับต้องบอกว่ามันสามารถตกลงไปได้ ต่ำกว่าเส้นปะข้างล่างนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า Stochastic อาร์ เอส ไอ ของ Bitcoin มีการตกลงไปต่ำกว่าเส้นปะข้างล่างตรงเนี้ย ราคา Bitcoin ก็จะตกตามเหมือนกันนะครับ ผมขอย้อนกลับมาที่ อาร์ เอส ไอ อีกแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีลืมพูดไปเนาะว่า ถ้าเกิดว่า อาร์ เอส ไอ นะครับ เป็นไปตามที่ผมบอก คือมีการตกลงมาชนเส้นสีขาว หรือเส้นสีเขียวตรงนี้สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้ซื้อ Bitcoin ในจุดที่ผมเคยบอกไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ ตอนที่ราคา Bitcoin อยู่ที่ประมาณ หมื่นเก้าพัน สองหมื่น สองหมื่น กว่าๆเนี่ยนะครับ เมื่อ อาร์ เอส ไอ ตกลงมาชนเส้นสีขาวหรือเส้นสีเขียวก็ตามเนี่ยนะครับ ผมคิดว่ามันจะเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายที่เพื่อนๆจะมีโอกาสได้ซื้อ Bitcoin ในจุดที่ค่อนข้างเหมาะสมนะครับ ก่อนที่ Bitcoin จะพุ่งขึ้นไป อันนี้นะครับใน Time Frame ใหญ่ของ Bitcoin เราจะเห็นได้เลยว่า Bitcoin เนี่ยปฏิเสธการเข้าสู่เฟสสามนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยดูคลิปผมนะ ก็จะไม่รู้นะครับว่า indicator สองตัวนี้คืออะไรนะครับสองตัวนี้นะครับผมเอาไว้ใช้ดูตอนที่ Bitcoin เนี่ยเข้าสู่ตลาด bull run หรือเปลี่ยนจากตลาด bearish เป็นตลาด bullish นั่นเองนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ตัวข้างบนเนี่ยเส้นสีแดงสามารถขึ้นมายืนเหนือเส้นสีน้ำเงินและเส้นสีเขียวได้ พร้อมกับการที่เส้นสีแดงข้างล่าง สามารถขึ้นมายืนเหนือเส้นสีส้มได้นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นการบอกแล้วว่า Bitcoin เข้าสู่เฟสสองเต็มตัว เฟสสองเนี่ยผมต้องบอกว่าเป็นเฟสของ Bitcoin ในตลาด bullish นะครับ Bitcoin เนี่ยยังอยู่ในตลาด bullish นะครับ เพียงแต่ว่าในการเป็น bullish แต่ละรอบเนี่ยนะครับ มันจะมีเฟสเฟสไปเนาะ และพฤติกรรมของเฟสสองเนี่ยนะครับ มันมักจะเป็นการขึ้นมาชนเส้นสีขาวข้างบน แล้วมักจะผ่านไปไม่ได้ในรอบแรก แต่ถ้าเกิดว่ามันผ่านไปได้นะครับ แล้วขึ้นไปยืนเหนือเส้นสีขาวข้างบน แล้วมีการปิดแท่ง แล้วเส้นสีแดงข้างบนเนี่ยยืนเหนือทั้งสองเส้นนี้นะครับ ผมต้องบอกว่าตอนนั้นแหละผมถึงจะออกมา confirm ได้ว่า Bitcoin เข้าสู่เฟสสามแล้วนะ เป็นเฟสที่ Bitcoin จะพุ่งไปอย่างแรงเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ Bitcoin ด้วยนะครับ จะเป็นเอาคอยต่างๆเนี่ยก็จะขึ้นตามกันไป ทีนี้ผมพามาดูเหรียญ บี จี บี กันบ้างนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้จักเหรียญ บี จี บี นะครับ ต้องบอกว่าเป็นเหรียญของ Exchange Bitget นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ไม่มีบัญชี Bitget นะครับ สามารถสมัครผ่านผมได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ คุณจะได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมในการเทรดฟิวเจอร์และ spot ตลอดชีวิตนะครับ มากกว่าการสมัครด้วยตัวเอง จากคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้บอกไปว่าผมรอให้ บี จี บี มีการตกลงมาชนเส้นสีเขียวตรงนี้ถูกไหม มันถึงจะเป็นจุดที่เหมาะสมนะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดจะให้อัปเดต ผมก็ต้องบอกว่าเหรียญ บี จี บี มีการสวนทางกับราคา Bitcoin นะ Bitcoin ตกแต่เหรียญ บี จี บี มันขึ้น ซึ่งถามว่าเราต้องรีบเข้าตอนนี้ไหม ผมก็ยังมองว่ายังไม่ต้องรีบนะครับ คือ ถ้าจะให้เหมาะสมเนี่ยเราต้องรอให้มันมาชนเส้นสีเขียวตรงนี้ ถึงจะค่อนข้างสวยกว่านะครับ ถ้าเรารีบเข้าไปตอนนี้นะครับ แล้วมันตกลงไปเนี่ย เราก็จะไปดอยซะเปล่าๆนะครับ แต่ถ้าเกิดมัน sideway ไปเนี่ยนะครับ มันก็จะไปเล่นแถวๆตรงนี้ ราคามันก็จะห่างกันไม่มากนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องรีบก็ได้นะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะตกเมื่อไหร่นะครับ มันอาจจะตกวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งอาทิตย์ หรืออีกสองอาทิตย์ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดมันมีการตกขึ้นมาเนี่ยสำหรับคนที่มีบัญชี Bitget อยู่แล้วเนี่ยก็standby รอไว้นะครับ อาจจะสมัครทิ้งไว้ไปเล่น Bitcoin ไปเล่นเหรียญอื่นรอนะครับ และเมื่อมันมาถึงจุดเนี่ยผมก็จะมาทำคลิปบอกเพื่อนๆทันทีนะครับ โอเคครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ